วันที่สองของ Road Trip แพร่ เดินทางออกจากโอโซนแพร่เพื่อไปยังจุดหมายอื่น แต่ก่อนจะเดินทางมาแวะกินข้าวเช้าจากคำแนะนำของเจ้าของลานกางเต็นท์ซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน คือร้านครัวกันเอง เป็นร้านอาหารเหนือแบบพื้นบ้านที่มีรสชาติแบบฉบับของเมืองเหนือ อิ่มท้องเดินทางกันต่อไปยังถ้ำผานางคอย ขับรถเข้ามาภายใน ก่อนที่จะเดินทางเข้าถ้ำ เรามาลงทะเบียนเข้าพื้นที่กันก่อน และที่ทางเข้าจะมีแผนผังภายในแนะนำจุดต่างๆ พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำ ทางเดินเข้าถ้ำจะมีให้เลือกสองทาง คือ หนึ่ง ไกลแต่ชันน้อย สอง สั้นแต่ชันมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้เราไปเส้นที่หนึ่ง
ไปครับเดินเที่ยวกันต่อ ก็จะมีหลายรสชาติเนาะ นอกจากที่เป็น road trip แล้วมีแคมปิ้งก็จะเดินเที่ยวตามจุดต่างๆเพราะว่ามันจะเป็น road trip แพร่เนาะเราก็แบบเอ้ยจุดไหนน่าสนใจไม่เคยไปนะที่เราก็เดินกันนะครับ ใช่ครับจากนี้ก็อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นี่ครับเดินมาแป๊บเดียวเราก็ถึงถ้ำแล้วเนาะ ก็พี่เจ้าที่บอกว่า ความ มันไม่ใช่ความลึก เป็นความยาวดีกว่าจากปากถ้ำ ไปจนถึงข้างในเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับแล้วก็จะมี จุดให้แวะชมต่างๆเนาะถ้าดูจากข้างในก็คือมีประดับไฟด้วยนะครับ
ก่อนเดินเข้าไปในถ้ำจะมีตำนานถ้ำผานางคอยอยู่ด้านหน้า เล่าถึงรักต้องห้าม ระหว่างเจ้าหญิงอรัญญานี กับนายคนองเดชหัวหน้าฝีพาย เมื่อความรักถูกเปิดเผย จึงถูกทหารตามล่า เจ้าหญิงถูกยิงขณะตั้งครรภ์ จึงหนีมาที่ถ้ำที่นี่และคลอดพระโอรส แล้วอธิษฐานขอรอคนรักตลอดไป จนกลายเป็นหินรูปร่างเหมือนหญิงสาว อุ้มท้องอยู่บนตัก กลายเป็นที่มาของชื่อถ้ำและหินนางคอยซึ่งเป็นหินงอกหินย้อย รูปร่างคล้ายหญิง อุ้มลูกรอคนรัก ท่ามกลางความงามภายในถ้ำ เป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าต่อกันมากว่า แปดร้อย ปี เดินจนสุดภายในถ้ำ ก็จะพบกับหินงอกหินย้อย รูปร่างคล้ายหญิงอุ้มลูกรอคนรัก และพระพุทธรูปให้ได้กราบไหว้พร้อมกับพระสงฆ์ที่ให้พรกับคนที่เดินเข้ามาเยี่ยมชมถ้ำ
จุดสูงสุดแล้วนะครับ เราไม่สามารถเดินขึ้นไปได้เนาะ ต้องเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ ที่ป้ายระบุไว้
ขาลงจากถ้ำผมเปลี่ยนมาลงทางที่สอง ซึ่งสั้นกว่าและเดินลงได้ไวกว่า เดินเที่ยวจนถึงเที่ยงวันจนได้เวลาของอาหารกลางวัน จึงขับรถมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ถาง เพื่อมากินร้านอาหารแพโชคชัย ร้านอาหารที่ตั้งอยู่บนอ่างเก็บน้ำแม่ถาง วิวอ่างเก็บน้ำและภูเขาเขียวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม กับเมนูอาหารที่เอาเฉพาะปลามาประกอบอาหาร และเมื่อมาร้านนี้เมนูแนะนำที่เป็น signature คือปลาสมุนไพร และเราก็สั่งเมนูอื่นๆ ลาบปลา ต้มยำปลา นั่งกินพร้อมกับชมวิวอ่างเก็บน้ำเดินทางต่อไปยังถนนลอยฟ้า จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดแพร่
ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับต้องบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมหรือจุดยอดฮิตของที่แพร่เลยนะครับ ก็คือเป็นถนนลอยฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือเป็นไร่ลุงลอนนะครับ ก็คือเป็นคาเฟ่เหมือนแคมปิ้งนะครับ ก็เป็นจุดที่แบบยอดฮิตเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่แบบเออมาเที่ยวแถวถนนลอยฟ้าก็จะมาแวะที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในของไร่ลุงลอนกันครับ
ภายในไร่ลุงลอนจะมีเรือนที่แบ่งเป็นโซนนั่งชมวิว เรือนแรกคือลานแคมป์ และเรือนหลักคือส่วนของคาเฟ่ที่จะสั่งเครื่องดื่ม ขนมปัง ขนมเค้ก มานั่งกิน พร้อมกับชมวิวที่อยู่ด้านหน้าถัดมาคือลานลม เป็นเรือนที่มีจุดนั่งชมวิว และมุมถ่ายรูปยอดฮิต
ภูทับฟ้าสามหกศูนย์นี่ขึ้นโชว์หลาเลย หม่อนพี่จูน หม่อนพี่จูเนียร์ป่ะ
นี่อ่ะชมวิว
นี่ไงภูทับฟ้านี่ไงโอ้ทางขึ้นแม่เจ้า
นี่ไง ถึงแล้วอุทับฟ้าเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ว่า
ขวาเนี่ย
ระวังมอไซค์นี่ไงนะก้อง
รู้แล้วตีมรถก่อน
เนี่ยมันขึ้นนี่
นี่
เป็นเนี่ยเหรอ
นี่แหละ ได้ถ่ายไว้ปะเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออได้อยู่ พารถส่วนทางทางไหน
มองไม่เห็นจะ
อืม
แสงแยงตา
เอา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 ปูนไปหน่อย ว้ายมาที่เดียวกันแล้วแหละ อ๋อ
โอ้โหมีที่จอดรถเลยอ่ะ
อุ้ยไปจ้อง กองว้าว ลงมา
ตรงนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะตั้งแคมป์จุดที่สองของ Road Trip แพร่แล้วนะนั่นก็คือทับฟ้า สามหกศูนย์ นะครับถ้าเห็นจากในคลิปอะโหทางขึ้นมาแบบ ชันพอสมควรนะเพราะมันขึ้นอย่างเดียวเลย แล้วก็แบบมันเป็นทางขึ้นทางเดียวอะถ้าลงมาก็ต้องบีบแตรหน่อยเนาะ แล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงสิบนาทีแล้วนะครับ เห็นว่าแดดเปรี้ยงๆนะแต่ว่าอากาศก็คือ อากาศไม่ได้ไม่ได้ไม่ร้อนมากอากาศก็แบบกำลังดีแต่แดดเปรี้ยงหน่อยเดี๋ยวเราจะรอให้แดดร่มลมตกนิดนึงแล้วค่อยไปทำการจัดเตรียมที่พักของเราคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศ โดยรอบโดยรวมของที่นี่ก่อนเนาะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์เนาะก็จะมีแบบพวกเครื่องดื่ม มีน้ำมีขนมให้เลือกซื้อนะครับแล้วก็จุดเด่นอยู่ด้านหลังตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ มันจะเป็นเตาผิงกลางคืนเรามานั่งตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเห็นแบบอากาศเย็นๆดูบรรยากาศนะครับเพราะว่า คือตรงเนี้ย ถ้าเรามองเข้าไปด้านหน้า กวาดไปสักร้อยสิบองศานะจะเห็นเทือกเขาหมดเลยนะครับ ห้องน้ำที่นี่นะครับก็มันจะอยู่ตรง เป็นทางขึ้นมาตรงนี้เลยเนาะทางที่เราขึ้นมาแหละแล้วก็ อยู่ตรงทางขึ้นเลยตรงนี้ครับจะมีแบ่งเป็น ห้องน้ำชายหญิงเนาะ โซนด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำชายนะครับมีอยู่สองห้องถัดเข้ามาด้านในนะครับจะเป็นห้องน้ำผู้หญิงเนาะ มีมุมชิงช้านะครับให้เราแบบได้นั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเห็นวิวตรงนี้นะครับ
เมื่อพระอาทิตย์ค่อยๆตกลง ก็ถึงเวลาของการ set up ที่นอนสำหรับคืนนี้
อืม อืม เออชำนาญเหมือนเมื่อวานเนาะ
เจอหินก้อนใหญ่ หมอบอกงอเลย งอจริง
เออไม่เป็นไรหรอกตา
มันตอกไม่ลง
ใช่
นู่นเลย
ปิดเลย เข้าไปปิดเลยพอทิ้ง กินไม่กินก็ได้ให้น้าเลย
ก็กินไปสิ
ไม่พอหนูก็เดินไปซื้อกับเขาหมดแล้วหมดแล้วเพราะเราไม่ได้เอาอะไรไป จะมีแต่เสื้อนะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ไม่ปฏิเสธ
ตอนนี้ก็ทำการ set up แคมป์เรียบร้อยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเป็นแค่กางเต็นท์ข้างหลังนะครับ แล้วก็กางที่นอนข้างในเนาะเราไม่ได้กางค้าเพราะว่าด้านบนก็มีที่ให้เรานั่งชมบรรยากาศข้างบนนะมันเห็นสวยกว่าวิวด้านล่างเนาะก็เลยทำแบบนี้ดีกว่าครับ มันก็จะคล่องตัวเก็บไวขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ค่อยๆตกลงนะครับ เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นกันดีกว่า
ร้อยหนึ่งเหลือนี่เนี่ยเหลือแค่เนี้ยหมดแล้ว
เอาเหลือกระปุกเดียวเหรอ
น้ำผานางนอนอ่ะ
เอามะนาว
ไม่ได้ถ่ายเลย ส่งก็จะไปนาน
ตา ขอหน่อย
อาจจะโหลดหมดนะครับ
แปดหกก็ไม่มีครับเลขพศเก่าเหมือนกัน หกแปดแปดหก
ส่ง โหลดนาน
เลขสามนี่ไม่มีเลยครับวันนี้ สาม
บนดอยนี้ต้องกินข้าวไข่เจียว จิ้มกับอะไรนะ พริก
น้ำย้อย
น้ำย้อย ลาบควายหน่อย
ลาบนี่ได้มาจาก ตอนเช้า จริงๆที่นี่เขาไม่ได้มี อาหารบริการแต่ว่าถ้าเป็นข้าวไข่เจียว
มีแต่ข้าวไข่เจียวอย่างเดียว
ยังพอทำได้แต่ตอนเช้ามีไข่ต้มเนี่ยมีข้าวต้ม อาหารเช้าก็ยังมีข้าวต้มให้
มีให้เราใช่ไหม
ซื้อ
ต้องซื้อ
ต้องซื้อ
เนี่ยตังเข้าให้หนุน
ใช่ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนาทีแล้ว ก็อากาศ เวลาเช้าของทัพฟ้า สามหกศูนย์ ก็อยู่ที่ สิบหก องศานะครับ ตอนกลางคืนน่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เนาะ อากาศไม่ได้เย็น แต่พอเช้ามาอากาศเริ่มเย็น อุณหภูมิจะเหมือนกับโอโซนแพร่เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันจะอยู่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้เราจะเห็นหมอกลำไร เป็นหมอกเล็กๆอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะรอพระอาทิตย์ขึ้นและดูว่า เราจะได้รูปสวยๆยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ครับ ภูทับฟ้า สามหกศูนย์ ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ครับ
กลาง
พอวันที่หนึ่งกลับเมืองกาญหมดเลย แล้วเดี๋ยว บางทีอ่ะก็ลูกวัน อาทิตย์เนี้ยลูกก็ขับรถ
เวลาของการพักผ่อนที่ภูทับฟ้าได้ผ่านไป เราก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายของ Road Trip นี้ และที่ภูทับฟ้าจะมีทางลงอีกทางหนึ่งซึ่งสามารถที่จะลงได้ เป็นทางลงที่ไม่ต้องคอยระวังว่าจะมีรถสวนขึ้นมา เป็นทางที่ขับง่ายกว่า แต่สุดท้ายเส้นทางจะมาบรรจบกัน เพื่อลงไปยังเส้นทางหลักของถนนลอยฟ้า
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.